สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคนหนึ่งที่มีปัญหาการพิมพ์ คือไม่ถนัดในการใช้แป้นพิมพ์นะครับ ช้าพิมพ์ช้าเกินไป กรณีการพิมพ์งาน เช่นในบล็อกเกอร์หรือการสร้างเว็บไซต์ ผมจะใช้แป้นพิมพ์ของ Google ที่มีชื่อว่า Gboard ในมือถือนะครับ ในส่วนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่จะสอดคล้อง ในการเปลี่ยนคำพูดเป็นข้อความ ผมหาไม่เจอ ดังนั้นนะครับ คลิปนี้จะแนะนำการใช้ Gboard ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะเปลี่ยนคำพูด คุณอยากจะพูดอะไรก็ พูดไปได้เลย ครับ จากนั้น เมื่อแปลงเป็นข้อความเสร็จแล้วนำมาวาง ในบล็อกเกอร์หรือการเขียนเว็บต่างๆ เพื่อความรวดเร็วจะใช้วิธีการขั้นตอนอย่างไรนั้นก่อนรับชมรับฟังคลิป ฝากกดติดตามช่อง ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ ต้องการสนับสนุนช่องเริ่มต้นเดือนละ 35 บาท ขอบพระคุณมากๆครับ ประมาณ 3 หัวข้อนะคุณผู้ชม 1. ผมใช้มือถือในการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรม Line นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Line สแกน QR Code ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อย 2. ในมือถือติดตั้ง Gboard นะครับ พิมพ์ใน Play Store ติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งสมมุติเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้คุณสร้างกลุ่ม LINE ขึ้นมานะครับ กลุ่มส่วนตัวที่มีแค่คุณกับมือถือเครื่องต่างๆ อยู่ในกลุ่มเดียว จากนั้นครับ เมื่อคุณใช้ Gboard กดไปที่รูปไมค์ นะครับ อยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยนะครับ เปลี่ยนคำพูดเป็นข้อความ นั่นเองครับ จากนั้นก็แค่กดส่งไปในห้องแชทไลน์ครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถใช้ ข้อความโดยการนะครับ คลิกขวาบริเวณแชทไลน์บริเวณนี้แล้วคลิกคัดลอก ในกรณีที่คุณผู้ชมต้องการตัดต่อนะครับ ผมแนะนำใช้โปรแกรมที่ติดมากับ Windows นะครับ ชื่อว่า Notepad โปรแกรมนี้นะครับ พวกเราจะคุ้นหูคุ้นตากันใช้กันบ่อยมากนะครับ Notepad จากนั้นครับวางที่ Notepad ตัดแต่งได้เลยนะครับ จากนั้นก็ คลุมสีน้ำเงิน ตัดนะครับ คัด ตัด แล้วนำไปใช้กับการเขียนบล็อกหรือเว็บไซต์ของคุณได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็ได้ข้อความ โอเค อย่างรวดเร็วนะครับ ผมเชื่อว่าวิธีการนี้เร็วกว่าการพิมพ์ ต้องการเขียนบทความแน่นอนครับ การมีตัวอักษรในเว็บ หรือการคำบรรยายใน YouTube สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ มีผลต่อการค้นหาหรือ Search Engine SEO นะครับ คุณต้องใส่เข้าไปให้มันสอดคล้อง และมีปริมาณค่อนข้างมากนะครับ รวมไปถึงการเน้นย้ำถ้อยคำต่างๆ ลงไปนี่คือความจำเป็นทำไมต้องเขียนคำบรรยาย เพราะต้องการติดผลการค้นหานะครับ เช่นในบล็อกหรือในใต้คลิป YouTube ต่างๆ เหล่านี้ต้องมีคำบรรยายเหล่านี้นะครับ วิธีการเขียนโดยการเปลี่ยนคำพูดเป็นข้อความ ผมก็แนะนำใช้สเต็ปขั้นตอน ดังที่ผมกล่าวมานะครับ แถมให้นิดนึงนะครับ การใช้งาน Gboard นะครับ กดยอมรับติดตั้งไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วการตั้งค่าไว้ทีหลังครับ ปุ่มลัดการตั้งค่า คือกดค้างบริเวณสัญลักษณ์ฟันหนูนะครับ ถ้าใครไม่เจอปุ่มลัดนะครับ กดค้างบริเวณสัญลักษณ์ฟันหนู แล้วปุ่มตั้งค่าจะเด้งขึ้นมานะครับ ลากนิ้วนะครับ เลื่อนนิ้วไปที่ตั้งค่าครับ แล้วยกนิ้วขึ้นครับ เปิดหน้าต่างไปที่ตั้งค่าทันทีครับ ตั้งค่าในหน้านี้นะครับ คลิกที่กำหนดค่านะครับ เปิดตามนี้ได้เลยนะครับ หน้าตาจะไม่เปลี่ยนไปมากนะครับ ถ้าเขาอัปเดตสูตรนะครับ นี่เป็นสูตรจดได้เลยนะ ต่อไปครับคำแนะนำการเรียกดูอีโมจิเปิดนะครับ แถบอีโมจิด่วนเปิดครับ 2 หัวข้อนี้ปิดนะครับ สั่นเมื่อเสียงกดปิดนะครับ น่ารำคาญมีเสียงแป้นพิมพ์ปิดนะครับ หรือใครอยากเปิดก็แล้วแต่ครับ 2 หัวข้อสุดท้าย pop up เมื่อมีแป้นพิมพ์เปิดนะครับ ต่อไปครับหัวข้อการแก้ไขข้อความนะครับ คุณผู้ชมเปิดทำตามผมได้เลยนะครับ แสดงคำแนะนำเปิด การแนะนำคำถัดไปเปิด บล็อกคำไม่เหมาะสมปิดนะครับ แสดงอีโมจิเปิดนะครับ รายชื่อติดต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ ปิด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 ทั้งหมดเลยนะครับทำตามผมได้เลย ในส่วนการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ มันต้องเข้าไปตั้งค่าในเครื่องนะ ถ้ามันมีปัญหาส่วนมากเขาจะเปิดให้อัตโนมัติ ถ้ามันปิดอยู่ให้คุณเปิดนะครับ เพื่อที่จะใช้การเปลี่ยนคำพูดเป็นข้อความนั่นเองครับ เพียงเท่านี้คุณก็ใช้งาน Gboard ได้อย่างมืออาชีพแล้วนะครับ คุณสังเกตฝั่งขวามือนะครับ สัญลักษณ์รูปไมค์กดครับ จากนั้นก็อยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไปใช้คัดลอกนำไปใช้งานได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่พิมพ์ไม่เก่งก็ใช้วิธีการนี้เลยแล้วกัน กดติดตามแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ